คนเก่าคนเก่าก็คือคนที่ทำลาย <laughs> กลับไปเจอคนเก่าที่ทำลายเรา
ได้ไหมเท้า แยกย้ายกลับบ้าน
แหงนมองฟ้า พ่ออยู่กับลูกเสมอ อ่ะโอเค ขอบคุณ
มัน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 เสียหน้าในใจที่ขาดถ้าเราไปเจอคนที่ทำลายเรา มันไม่ใช่ผีเศร้าหรอกเขตผีเศร้ามันไม่ชอบให้ใครมาเล่นของมันนะแต่เผื่อนมันก็เหมือนกันเผื่อนก็ไม่อยากให้เราเล่นของมันมันก็ตีเราแบบนี้ คือไม่อยากคือไม่ได้รังเกียจนะเขไม่อยากให้ใครมายุ่ง
บีไปขึ้นยานได้โชคดี อีกสามสิบวิออกบินได้ ขอให้ฝูงบินรบจอเปิดทางให้เราได้เถอะ
ฟังแล้วไม่ได้ใจชื้นขึ้นเลยเลนิกซ์
เพดานบินเครื่องออสเปรย์คือหมื่นสองเราจะขึ้นเป็นสองเท่าอากาศบางใบพัดจะขาดแรงยกเครื่องลงไม่สวยแน่นอน
มีแต่ข่าวร้าย
ตามนั้นเลย
ไหวไหมเยเกอร์ อยากระบายอะไรไหม
พวกนายอะตามล่าฉันไม่เลิกเลย
อย่าหลงตัวเองเลย
ตามสั่ง
แค่โดนทำร้ายกูก็ไม่อยากคุยแล้ว
นายพวกมัน
งั้นเหรอ
เห็นหน้ามึงอะ
ฉันศรัทธามหาบุรุษออปติมัสพาม กับกลุ่มเขาไม่หมดศรัทธานายหมดทั้งโลกหมด แต่นี่มาลุยด้วยกัน